หนึ่งเมกะโปรเจกต์สำคัญที่จะพลิกโฉมทำเลในกรุงเทพให้พุ่งเป็นเท่าๆได้อีกครั้ง รถไฟฟ้าสายสีส้มที่ถือว่าเป็นการผ่าใจกลางเมืองครั้งใหญ่ทำให้ทุกโซนรถติดในตำนานเข้าถึงใจกลางเมืองได้ภายใน สามสิบ นาทีเท่านั้น แล้วทำเลแถวไหนที่จะพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือมากที่สุด เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะ นี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับ การันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะ และเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับ การันตีความพึงพอใจนะครับ ถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีครับผมปุงนะครับ เด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิชุดลาสู่ไอซ่าด้านการเงินการลงทุน คุณอยู่กับช่อง Property Expert Live นะครับ ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน วันนี้ผมจะมาชวนคุยถึงบทวิเคราะห์อสังหาเกี่ยวกับเมกะโปรเจกต์ที่เปรียบเสมือนกับกระดูกสันหลังของกรุงเทพมหานครนะครับ นั่นก็คือการอัปเดตเรื่องราวโครงการเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายต่างๆนะครับ ที่ในปี หกแปด นี้เนี่ยก็มีรถไฟฟ้าหลายสายที่ได้รับความสนใจในการเริ่มก่อสร้างนะครับ โดยเฉพาะรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลที่ถือว่าเลื่อนมาเป็น สิบ สิบ ปีนะครับสำหรับกำหนดการในการสร้าง แต่ว่าปีนี้เนี่ยจากสถานการณ์ต่างๆ ก็ดูใกล้เคียงมากๆนะครับที่จะได้เริ่มก่อสร้างกันเสียทีนะครับรวมไปถึงถ้าอัปเดตล่าสุดเลยเนี่ยอีกสายหนึ่งที่อันนี้เนี่ยเป็นข่าวคราวเกี่ยวกับการเริ่มเปิดใช้งานนะครับก็คือรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่เข้าไปใน Impact เมืองทองธานีนั้นเนี่ยอันนี้ก็เริ่มให้ทดลองนั่งฟรีแล้วนะครับก็คาดกันว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านั้นก็คงจะเปิดให้บริการแบบเต็มตัว แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าให้พูดกันตรงๆนั้นเนี่ยการมานั่งอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายใหม่ๆแล้วก็มาเชื่อมโยงกับการวิเคราะห์อสังหานั้นเนี่ยดูจะเป็นเรื่องที่ดูเอาไปแล้วนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่ากระแสการตอบรับของรถไฟฟ้าแต่ละสายนั้นเนี่ยไม่ได้รุนแรงมากเท่าแต่ก่อนอีกแล้ว โดยเฉพาะในปีนี้นะครับที่มียอดการ reject การซื้ออสังหาที่มูลค่าต่ำกว่า สาม ล้านแบบสูงปรี๊ดนะครับหลายสื่อเนี่ยก็รายงานว่ายอด reject rate มันขึ้นไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะ ซึ่งต่อให้ไม่ใช่นั้นมันก็น่าจะใกล้เคียงนะครับเพราะว่าข่าวในอีกด้านหนึ่งก็คือฝั่งคนขายนั้นเนี่ยตัวเลขมันก็สะท้อนออกมาจริงๆนะครับว่าโครงการอสังหาในโซนของชานเมืองนะครับโดยเฉพาะคอนโดตามแนวรถไฟฟ้าสายใหม่ๆที่เปิดขึ้นที่มันดูจะไกลๆเมืองหน่อยเนี่ยแม้ว่าราคาจะถูกกว่านะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยกระตุ้นยอดขายแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องยอมรับว่าเรื่องราวเกี่ยวกับรถไฟฟ้ากับอสังหานั้นก็ดูจะเสื่อมมนต์ขลังไปพอสมควรนะครับมันไม่ได้ดูน่าตื่นเต้นแบบสมัยก่อนอีกแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับที่ถ้าตามแผนที่แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ารถไฟฟ้าสายนี้นั้นเนี่ยตัดผ่านตามแนวขวางของกรุงเทพมหานครเลยนะครับแล้วอีกเรื่องนึงที่เป็นประเด็นสำคัญมากๆก็คือในแต่ละสถานีนั้นเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นชุมชนดั้งเดิมที่มีความหนาแน่นสูงๆอยู่แล้วนะครับให้ผู้คนที่อยู่ทำเลเหล่านี้นั้นเนี่ยเดินทางไปมาหาสู่เดินทางเข้าเมืองได้อย่างสะดวกซึ่งจริงๆต้องบอกว่ารถไฟฟ้าในช่วงหลังๆที่เปิดตัวออกมานั้นเนี่ยค่อนข้างจะเป็นส่วนต่อขยายที่อยู่ในทำเลชานเมืองซะเยอะนะครับแต่ว่าสำหรับรถไฟฟ้าสายสีส้มนั้นเนี่ยตามลำดับตาม tier ตามชั้นนั้นเนี่ยแทบจะเป็นรถไฟฟ้า tier บนสุดนะครับที่เป็นสายของใจกลางเมืองระดับเดียวกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวสายหลักนั่นแหละเพราะการมาของรถไฟฟ้าสายนี้เนี่ยก็เป็นที่จับตาเป็นที่รอคอยมาอย่างยาวนานนะครับเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับเรื่องนี้ก็สัมพันธ์กับบทความในเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจนะครับที่วิเคราะห์ว่าไทยเสียโอกาสไปถึง ยี่สิบ ปีนะครับกว่ารถไฟฟ้าสายสีส้มจะเปิดเต็มรูปแบบแล้วก็อย่างที่อัปเดตไปเมื่อสักครู่เลยนะครับว่าในฝั่งของตะวันตกนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะก่อสร้างกันแล้วในปีนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าในแต่ละสถานีนั้นเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่พีคๆทั้งนั้นเลยทั้งตัวของดินแดงประตูน้ำราชเทวีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสนามหลวงหรือว่าศิริราชนะครับแต่นั่นแหละจากระยะเวลาตอนนี้ไปจนถึงช่วงที่สร้างเสร็จนั้นเนี่ยยังมีอะไรให้ต้องลุ้นกันอีกมากเลยนะครับเพราะว่าล่าสุดเองเนี่ยก็มีข่าวไม่ค่อยดีว่ามีอุบัติเหตุเกี่ยวกับการก่อสร้างในรถไฟฟ้าตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่นั่นแหละมันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าจากที่รอคอยมาอย่างยาวนานกว่าจะได้เริ่มสร้างแล้วเนี่ยยังต้องรอไปอีกหนึ่ง step นะครับว่าจะได้เริ่มใช้ตอนไหนเพราะฉะนั้นเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตกนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ในอนาคตกันอีกไกลเลยแต่ว่า topic หลักที่จะคุยกันในวันนี้นะครับเป็นการอัปเดตเรื่องราวของสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ใกล้ๆเข้ามาแล้วนะครับอีกแค่ประมาณสองปีกว่าๆเท่านั้นนะครับที่รถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันออกกำลังจะเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าแต่ละสถานีก็พีคมากไม่แพ้กันกับฝั่งตะวันตกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนของพระรามเก้ารามคำแหงบางกะปิหรือแม้แต่สุดปลายสายอย่างส่วนของมีนบุรีนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นโซนที่ขึ้นชื่อนะครับว่าคนอยู่เยอะรถติดติดนะฮะโดยเฉพาะแถวๆในส่วนมหาลัยรามคำแหงนะครับที่ในซอกซอยแถวนั้นเนี่ยก็ขึ้นชื่อลือชาว่าจะเข้าเมืองกันแต่ละทีเนี่ยยากเย็นเหลือเกินนะครับซึ่งถ้าเอาจากตำแหน่งจริงๆนั้นเนี่ยไอโซนนั้นมันไม่ได้ไกลใจกลางเมืองมากนะครับรัศมีแค่ไม่ถึงสิบกิโลเมตรเท่านั้นแต่ว่าคนที่อาศัยอยู่แถวนั้นนั้นเนี่ยจะเข้าไปทำงานในเมืองแต่ละทีนั้นเนี่ยการจะเลือกนั่งรถขนส่งสาธารณะในแต่ละเส้นทางก็มีแต่ทางเลือกที่ดูยากลำบากเหลือเกินนะครับต้องใช้เวลากันเป็นชั่วโมงชั่วโมงถ้าแบบเอาเร็วหน่อยแบบเร็วที่สุดเลยนะที่เป็นเส้นทางลัดนั้นก็น่าจะเป็นการเดินทางทางเรือนะครับที่ลัดไปตามคลองแสนแสบแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าเปรียบเทียบการเดินทางทางเรือกับรถไฟฟ้านั้นเนี่ยมันก็แตกต่างกันพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความสะดวกความจุการจะขนสัมภาระอะไรต่างๆการคาดการเรื่องราวของเวลานะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ ทำเลที่ตั้งของแต่ละสถานีนะครับที่การเชื่อมต่อกับแหล่งแม่เหล็กสำคัญนะครับบรรดาตึกสูงออฟฟิศห้างสรรพสินค้าดังๆต่างๆนั้นเนี่ยยังไงทางเรือนั้นเนี่ยก็ยังดูเป็นรองรถไฟฟ้านะครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณนั่งรถไฟฟ้าไปเนี่ยพอลงรถปุ๊บเดินแป๊บเดียวก็ถึงออฟฟิศถึงที่ทำงานแล้วแต่ว่าถ้าเป็นทางเรือนั่นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไอ้ใกล้ๆท่าเรือนั้นมันก็ไม่ใช่โซนที่มันจะสร้างตึกสูงกันได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเรือคลองแสนแสบนั้นเนี่ยจะพาคุณเข้าสู่ใจกลางเมืองได้แล้วแต่พอลงจากเรือปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปต่อพอสมควรนะครับกว่าจะถึงที่หมายแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่ารถไฟฟ้าสายสีส้มนั้นก็ไม่ใช่รถไฟฟ้าสายแรกของแถวแถวนี้นะครับก่อนหน้านี้เองเนี่ยแถวนี้ก็มีรถไฟฟ้าไปแล้วถึงสองสายนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงเส้น Airport Link นะครับกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่เพิ่งจะเปิดใช้บริการไปไม่กี่ปีนั้นเนี่ยก็ถือว่าพอจะแบ่งเบาภาระคนที่อยู่แถวๆนี้เวลาจะเข้าเมืองนั้นไปได้บ้างนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันยังไม่ได้ย่นเวลาให้เร็วขึ้นขนาดนั้นนะครับว่าอย่างเส้นสายสีแดงนั้นเหมือนจะดีนะครับที่แป๊บเดียวก็ถึงพญาไทแล้วเนี่ยเข้าสู่ใจกลางเมืองกันได้ง่ายๆแต่ว่าตำแหน่งที่ตั้งของแต่ละสถานีนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใกล้ชุมชนขนาดนั้นนะครับระหว่างจากที่พักถึงสถานีนั้นเนี่ยยังไงก็ยังต้องใช้บริการเกี่ยวกับรถยนต์หรือว่าพี่วินอยู่ส่วนที่ดูจะตอบโจทย์ขึ้นมาหน่อยก็คือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเส้นทางของรถไฟฟ้าสายนี้นั้นก็ดูอ้อมพอสมควรนะครับจะเข้าเมืองมันก็ยังไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับอันนี้คือความรู้สึกสำหรับคนที่อยู่ใกล้รัศมีเมืองประมาณ แปดเก้า กิโลแบบนี้เนี่ยอุตส่าห์มีรถไฟฟ้าแล้วก็ยังต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงอีกหรือในการเข้าเมืองนะครับและอีกประเด็นหนึ่งสำคัญเลยก็คือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั้นเนี่ยดันไม่ได้ผ่าจุดศูนย์กลางสำคัญก็คือตรงหน้ามอรามคำแหงนะครับที่แถวๆนั้นนั้นเนี่ยก็มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นทั้งคนที่เป็นคนชุมชนดั้งเดิมแล้วก็เป็นคนที่อพยพเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้นี่แหละที่ทำให้รถไฟฟ้าสายสีส้มนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ผู้คนแถวนี้นั้นรอคอยอย่างมากนะครับซึ่งอัปเดตตอนนี้นั้นเนี่ยในส่วนของงานก่อสร้างก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ยังอยู่ในระหว่างการติดตั้งระบบต่างๆนะครับก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยก็อย่างที่อัปเดตไปว่าประมาณ สอง ปีถึง สาม ปี เพราะฉะนั้น topic ที่น่าคุยในตอนนี้นะครับก็คือเรื่องราวของทำเลที่น่าจับตาว่าอาจจะเติบโตได้มากอย่างก้าวกระโดดจากการมาของรถไฟฟ้าสายสีส้มสายที่ไม่ได้มุ่งพัดความเจริญไปสู่ที่ไหนนะครับเพียงแค่เชื่อมต่อทำเลที่มันดีอยู่แล้วนั้นเนี่ยเข้าหากันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นทำเลที่น่าจับตามองมากๆว่าจะดีขึ้นมากจากการมาของรถไฟฟ้าสายนี้เนี่ยที่จริงมันก็แทบจะทุกสถานีตั้งแต่ต้นสายถึงปลายสายเลยนะครับแต่ว่าเรื่องราวของ character การเติบโตของแต่ละที่นั้นเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าแบ่งกันคร่าวๆนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่สามโซนด้วยกันนะครับซึ่งโซนแรกเลยเนี่ยไฮไลท์ก็แทบจะพูดมาถึงทั้งคลิปแล้วนะครับก็คือในส่วนของย่านรามคำแหงแล้วก็แยกลำสาลีนั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีสถานีที่เกี่ยวข้องตั้งแต่รามคำแหงสิบสองนะครับรามคำแหงราชมังหัวหมากไปถึงในส่วนของแยกลำสำลีซึ่งตรงนี้นั้นเนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่ มีการอยู่อาศัยทั้งชุมชนเดิมๆแล้วก็คนที่อพยพเข้ามาจากแม่เหล็กหลักก็คือมอรามคำแหงตรงนี้รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือกกทนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยนั้นเนี่ยทำให้ในแถวๆนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมด้านการศึกษาการฝึกซ้อมการกีฬาการแข่งขันเกิดขึ้นมากมายมีอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นการมาของรถไฟฟ้าในสายนี้เนี่ยมันไม่ได้มาเพิ่ม demand ให้คนมาแถวนี้เยอะขึ้นนะครับคือ demand เนี่ยมันมีอยู่แล้วรอแค่ว่ารถไฟฟ้ามาสักทีเถอะการเดินทางระหว่างใจกลางเมืองกับแถวแถวนี้เนี่ยมันจะได้สะดวกโยธินตามสิ่งที่มันควรจะเป็นสักทีนะฮะซึ่งอีกจุดหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆนะครับนอกจากในบริเวณสถานีต่างๆของรถไฟฟ้าสายสีส้มแล้วเนี่ยในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับในสถานีแยกลำสำลีแล้วก็สถานีที่อยู่ใกล้ๆเคียงกันนะครับอย่างสถานีบางกะปิที่เป็นที่ตั้งของเดอะมอลล์บางกะปินั้นเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้อย่างมากเหมือนกันนะครับผู้คนที่อยู่ในโซนของลาดพร้าวศรีนครินทร์ต่างๆนั้นเนี่ยการจะเดินทางเข้าเมืองนั้นไม่ต้องนั่งอ้อมตามแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองอีกแล้วนะครับสามารถเปลี่ยนมาขึ้นรถไฟฟ้าสายสีส้มในแยกลำสำลีได้เลยเพราะฉะนั้นมันจะกลับกลายเป็นว่าในย่านรามคำแหงแล้วก็ลำสำลีนั้นเนี่ยจากเดิมที่การเดินทางมันดูยากลำบากนะครับแต่ว่าจู่ๆมันจะสามารถเข้าถึงใจกลางเมืองทั้งอโศกทองหล่อสยามได้ในเวลาประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้นต่อมามาพูดถึงโซนที่สองนะครับที่น่าจะ Impact อย่างมากจากการมาของรถไฟฟ้าสายสีส้มนั่นก็คือโซนมีนบุรีนะครับที่อันนี้เนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมีนบุรีก็มีรถไฟฟ้านานแล้วไม่ใช่เหรอนะครับก็คือรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับแต่ว่าท่านในแง่การปฏิบัติจริงๆนั้นเนี่ยการที่คุณอยู่อาศัยแถวๆนั้นแล้วก็การจะเข้าไปสู่แหล่งงานต่างๆนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ทำงานแจ้งวัฒนะนะมันต้องใช้เวลาเดินทางอีกเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าแน่นอนนั่นแหละมันก็เกิดจากการที่ตำแหน่งที่ตั้งของมีนบุรีนั้นก็ถือว่าเป็นรัศมีที่ไกลเมืองจริงๆนะฮะแต่ความพิเศษก็คือย่านนี้นั้นเนี่ยถือว่าเป็นย่านที่มีคนอยู่อาศัยกันอย่างหนาแน่นนะครับเป็นชุมชนเก่าแก่อยู่แล้วที่มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็น่าจับตาเหมือนกันนะครับว่าการที่รถไฟฟ้าสายสีส้มนั้นเนี่ยจู่ๆมาผ่ากลางเมืองแล้วมีปลายทางที่มีนบุรีแบบนี้บางทีอาจจะเป็นการปลดล็อก S-curve สำคัญของการเติบโตในพื้นที่ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอันนี้ก็มีจุดที่เอ๊ะเอ๊ะตั้งข้อสังเกตขึ้นมาอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าในโซนที่มันรัศมีไกลเมืองขนาดนี้นั่นเนี่ยก็สอดคล้องกับเรื่องราวของรถไฟฟ้าหลายๆสายตอนนี้ที่มีข่าวกันว่ายอดขายคอนโดนั้นชะลอตัวอยู่นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เองเนี่ยเรื่องเล่าแบบนี้ก็เกิดขึ้นกับหลายๆโซนนะครับอย่างเช่นในฝั่งของนนทบุรีเองรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับที่ถ้าเอาจริงๆนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสายหนึ่งที่สะดวกอยู่พอสมควรนะในเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งที่ตรงนั้นนั้นเนี่ยอาจจะดูเริ่มเป็นชานเมืองมากขึ้นแต่ว่าสามารถเข้าถึงใจกลางเมืองได้ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าอสังหาในโซนโซนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้บูมขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากนักตามที่หลายๆคนคาดหวังเอาไว้แต่ถ้ามองอย่างไม่ใจร้อนมากนักนั้นเนี่ยที่จริงการเติบโตมันก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่นะครับไม่ถึงขั้นว่าแบบแย่ไปเลยทีนี้มาสู่ทำเลในโซนสุดท้ายนะครับที่น่าจะได้รับ Impact อย่างมากจากการมาของรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันออกนะครับหลายคนอาจจะมองข้ามไปอาจจะคาดไม่ถึงนะครับนั่นก็คือในโซนทำเลของศูนย์วัฒนธรรมแล้วก็พระรามเก้านะครับในโซนรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเก่านั่นแหละซึ่งหลายคนก็จะบอกว่าเอ้าเดิมมันก็มีรถไฟฟ้าที่เข้าถึงใจกลางเมืองนั่งไฟอโศกได้แป๊บเดียวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอแล้วมันก็เจริญมากๆอยู่แล้วแล้วการมาของสายสีส้มนั้นเนี่ยมันจะดีขึ้นขนาดไหนนะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าอย่าประมาทนะที่เป็นทำเลเก่านี่แหละอาจจะได้รับอานิสงส์พัฒนามากที่สุดด้วยซ้ำนะครับเพราะอย่างที่บอกว่ารถไฟฟ้าสายสีส้มหรือแม้แต่รถไฟฟ้าสายอื่นๆนะครับที่เป็นส่วนต่อขยายต่างๆนั้นเนี่ยมันทำหน้าที่ในการเอาผู้คนที่อยู่ในโซนต่างๆนั้นเนี่ยสามารถเข้าถึงใจกลางเมืองได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วสายสีส้มเองเนี่ยก็อย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นการเอาโซนชุมชนเก่าที่มีการอยู่อาศัยที่หนาแน่นมีผู้คนเยอะๆอยู่แล้วนั้นเนี่ยทั้งทางฝั่งตะวันออกแล้วก็ทางฝั่งตะวันตกนั้นให้เข้าถึงทำเลพระรามเก้าได้อย่างรวดเร็วนะครับฉะนั้นอันนี้แหละที่น่าจับตามากๆนะครับที่ประโยคที่ว่า New ซี บี ดี ที่แปะป้ายพระรามเก้ามาอย่างยาวนานเป็นสิบปีแล้วเนี่ยจะได้สถาปนาอย่างเป็นทางการกันสักทีและในประเด็นนี้เนี่ยก็ขออ้างอิงลูกพี่นิดนึงนะครับพี่คิมจะพูดถึงบ่อยๆอยู่เหมือนกันว่าหลายครั้งเนี่ยผู้คนมองข้ามในเรื่องทำเลอสังหานะครับว่าการขยายตัวของเมืองนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าในเมืองมันจะแย่ลงนะแต่มันจะยิ่งทำให้ในเมืองที่มีแหล่งแม่เหล็กสำคัญสำคัญอยู่แล้วนั้นเนี่ยยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วนั้นเนี่ยการมาของรถไฟฟ้าสายสีส้มนั้นแทนที่จะไปเก็งกันว่าเอ้ยสถานีไหนของสายสีส้มที่จะเจริญมากขึ้นมีดีมานด์การอยู่อาศัยอะไรอย่างนี้มากขึ้นนั้นอันนั้นอาจจะเป็นเกมของรายใหญ่นะครับที่เป็นนักพัฒนาเปิดตัวโครงการใหม่ๆแต่ว่าในฝั่งโอกาสของอสังหาของผู้พัฒนาที่รายเล็กลงมารวมถึงนักลงทุนรายย่อยต่างๆนั้นเนี่ยอาจจะกลายเป็นว่าโอกาสในเส้นเก่านี่แหละที่จะเปิดกว้างแล้วก็ได้ประโยชน์มากที่สุดก็เป็นได้นะครับแต่เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาฝากในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดข้อมูลผิดพลาดตรงไหนพูดไม่ครบก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะการพูดถึงรถไฟฟ้าในเส้นนี้เนี่ยที่ผ่านชุมชนเก่าเยอะนะครับหลายๆคนก็รู้จักมักจีทำเลเหล่านั้นนะครับผูกพันมาอย่างยาวนานเป็นแหล่งสร้างตัวเป็นแหล่งที่มีความทรงจำมากมายหลายๆท่านเนี่ยเรียกว่ารู้จริงของจริงนะครับอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลตรงไหนหรือช่วยแก้ไขก็จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับนั่นแหละครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้เต็มที่เลยและสำหรับใครที่สนใจเรียนลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับกับสัมมนาเปิดใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่มมูลค่าอสังหาแนวราบสำหรับคนที่ชอบค่าเช่าสูงๆนะครับเรียนกันช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับใครสนใจก็แอดไลน์ไปสอบถามรายละเอียดกับทางแอดมินได้เลยนะครับเท่าที่ผมเห็นข้อมูลหลังบ้านล่าสุดนั้นเนี่ยตัวเลขผู้ที่สมัครเข้ามาเรียนนั้นเนี่ยแทบจะเต็มแล้วนะครับอีกเป็นแค่หลักหน่วยที่เท่านั้นเองตอนนี้ก็หลังบ้านน่าจะพิจารณาการขยายห้องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ตั้งตารอคอยอยู่เนี่ยแต่ว่ายังไม่แน่ใจวันว่าเอ้ยจะว่างไหมในช่วงนั้นก็แนะนำว่าลองไปคุยกับแอดมินนะครับเผื่อเขาจะมีวิธีการให้จองไว้ก่อนอะไรแบบนี้ได้ถ้ายังไงก็หวังว่าจะได้เจอกันแล้วก็สมหวังในการลงทุน ทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ